สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนัทวรรณชมรุกข์ รหัส ศูนย์สี่แปด สาขาวิชาการประถมศึกษา คณะครุศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่องคำเป็นคำตายค่ะ คำเป็นคำตายนะคะ เป็นการจำแนกคำตามลักษณะที่ใช้ ระยะเวลาในการออกเสียงแตกต่างกัน ซึ่งลักษณะดังกล่าวจะทำให้คำที่มีเสียงพยัญชนะต้นเป็นรูปเดียวกัน มีเสียงวรรณยุกต์ที่ต่างกันค่ะ คำเป็นนะคะ หนึ่ง คำที่มีพยัญชนะผสมกับสระเสียงยาวในแม่กอกา เช่น มา ดู ปู เวลา ปี ยา และโบค่ะ สอง คำที่มีพยัญชนะผสมกับสระ อัม ไอ ไอ เอา เช่น จำ ใช้ เผ่า ไปค่ะ และสามนะคะ คำที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กง กล กลม เกย เกล เช่น จริง กิน แมว สวย และสามค่ะ ตัวอย่างคำเป็นนะคะ คำว่าปลา ผสมกับสระอา คือสระเสียงยาวในแม่กอกาค่ะ ตัวอย่างคำต่อมานะคะ คือคำว่าทำบุญ คำว่าทำผสมกับสระอำในแม่กอกา คำว่าบุญมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กลค่ะ คำต่อมานะคะ คำว่าแตงโม คำว่าแตงมีตัวสะกดอยู่ในแม่กง คำว่าโม ผสมสระโอ ในมาตราแม่กอกาค่ะ ต่อมานะคะ เป็นคำตาย ลักษณะของคำตายคือ คำที่มีพยัญชนะผสมกับสระเสียงสั้นในมาตราแม่กอกา เช่น กะทิ เพาะ ดุ แกะ และ สองนะคะ คำที่มีตัวสะกดในแม่ กก กบ กด เช่น บทบาท ลาบ เมฆ เลข ลูก และมดค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำตายกันนะคะ เช่นคำว่า เป็ด มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กดค่ะ คำต่อมานะคะ คำว่า สุนัข คำว่าสุ ผสมกับสระเสียงสั้นในมาตราแม่กอกา คำว่านัก มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กกค่ะ คำต่อมานะคะ คือคำว่ากระรอก คำว่ากะ ผสมกับสระอะ เป็นสระเสียงสั้นในมาตราแม่กอกา คำว่ารอก มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กกค่ะ ลักษณะของคำเป็นคำตายนะคะ เราจะสังเกตง่ายๆ คือสระเสียงสั้นกับสระเสียงยาว เรามาทำความรู้จักกับสระเสียงสั้นกันนะคะ คือ สระอะ อิ อึ อุ เอะ แอะ โอ อ เอะ เอีย เอือ และอัวค่ะ ต่อมาเป็นสระเสียงยาว คือ สระอา อี อือ โอ เอ แอ โอ อ เออ เอีย เอือ และอัวค่ะ หลักการจำง่ายๆนะคะ คำเป็นให้หลักมีหลักการจำคือคำว่านมยวงค่ะ นมยวงย่อมาจากอะไรก็คือ ตัวสะกดมาตราแม่กง กล กลม เกย เกล และอย่าลืมนะคะ คำเป็นจะมีสระเสียงยาว และคำต่อมาคำตายนะคะ มีหลักการจำง่ายๆ คือกบฏ กบฏมาจากอะไร กบฏก็มาจากมาตราแม่กก กบ และกดค่ะ และที่สำคัญคำตายจะมีสระเสียงสั้นตามท้ายด้วยนะคะ สรุปบทเรียนง่ายๆนะคะ ระหว่างคำเป็นกับคำตาย คำเป็นจะผสมกับสระเสียงยาว ผสมกับสระอำ ไอ ไอ เอา และมีตัวสะกดเป็นแม่กง กล กลม เกย และเกลค่ะ และคำตายนะคะ จะผสมกับสระเสียงสั้น มีตัวสะกดในแม่ กก กด และกบค่ะ หากคำที่มีตัวสะกดให้ดูเพียงตัวสะกด ไม่ต้องดูเสียงสระนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ